เพราะความเสี่ยงในการใช้ชีวิตนั้นมีอยู่มากมาย
ทำให้มีกรดซัลฟิวริก สามสิบ ตัน ไหลลงแม่น้ำคานบริเวณแขวงหลวงพระบางเมื่อ สาม เมษายน
อันส่งผลกระทบตรงต่อชีวิตและเศรษฐกิจ
สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าธนาคารโลกหรือ World Bank ได้ปรับลดคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจไทยปีนี้เหลือขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
มันมีความผิดปกติเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่คึกคัก
ใช่
แล้วคนไม่เอาเงินมาเทรดในตลาดหุ้นไทย
จากประชากรไทยที่ไม่ได้วางแผนรองรับความเสี่ยงในการใช้ชีวิต
เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญสำรองจ่ายชดเชยข้าราชการสมทบลูกจ้างรักษาพยาบาลข้าราชการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ถ้าคุณจะมีสวัสดิการมากขนาดนี้คุณต้องหาเงินให้ได้มาก
ใช่เพื่อ
อันเป็นภาระรัฐบาลและการไปต่อ
คนทำงานและเด็กเกิดใหม่ลดลงทำให้ในอนาคตเนี่ยคน Gen Z คน Gen Alpha จะเป็นเดอะแบกของจริง
ของเศรษฐกิจประเทศไทย นี่ก็บอกครับว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไทยนั้นอยู่ที่นี่แก้ได้แต่เชิงโครงสร้างพื้นฐานที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงครับผมวันนี้คุยกันครับ กับผลิตภัณฑ์ช่วยแก้ไขปัญหาและโอกาสทางธุรกิจในการเป็นฝ่ายขายผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ ใครๆก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ให้ประชาชนคนไทยมั่นคงมั่งคั่งในการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนแท้จริงด้วยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ
อย่างผมนะเส้นเลือดปลีเลยนะ ถ้าปลีเป็นเส้นเลือดเล็กๆเนี้ยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ไม่เห็นนะแต่สมองมันมึนปวดหัวซึมลงหงุดหงิด ซึมเศร้าได้ง่ายขึ้นกล้ามเนื้อหัวใจนะบีบตัวได้ไม่ดีเหนื่อยง่ายขึ้นหัวใจเต้นผิดปกติจังหวะนะผิดปกติได้ถ้าไปเจอเส้นเลือดใหญ่กล้ามเนื้อหัวใจตายช็อกเลย
เศรษฐกิจประเทศไทยครับ
กำลังก้าวหน้ากำลังเป็นที่พึ่งของครอบครัวลูกยังเล็กตาย
อยากได้ข้าวอยากได้ข้าวมาหุงกินเด็กหญิงบอกแค่นี้เลยเรื่องเรียนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันจะไปทิศทางไหนถ้ายายไม่มีเงินก็คงไม่ได้เรียนแม้จะอยากเรียนมากก็ตาม
ผลิตภัณฑ์ซัมซุง Happy หกสิบครับพร้อมสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพครับและสำหรับคนที่ต้องการเป็นฝ่ายขายพี่โก้นั้นไปดูรายละเอียดกันเลยครับผมรับสมัครฝ่ายขายผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับ
คำถามก็คือว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยถ้าหากมูลค่าการซื้อขายขนาดนี้นะคุณนิชนันต่อวันนะ ยี่สิบเก้ากับหนึ่งเมษาที่อยู่ประมาณนี้นะ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน นะ
มันไม่ไหวนะ
ถอยหลังไปยี่สิบปี
ต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะว่า ตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนี้เป็นตึกที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่จะรับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะ
มีความสูงมากที่สุดแห่งหนึ่งที่สุดในโลกคือ แปดร้อยยี่สิบแปด เมตรด้วยกัน มีชื่อว่า Burj Khalifa Burj Khalifa แห่งนี้มีเม็ดเงินการลงทุนนะครับในการก่อสร้างถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
รถไฟฟ้าอยู่บนหัวเราใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนขับรถด้านล่างบอกอะไรตกลงมาเต็มไปหมดเลย
เมื่อประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศแรกที่ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสุดยอดในโลก ประชากรสูงวัยเหล่านั้นก็อาจเสี่ยงที่จะแก่จนป่วยและไม่ตายสักทีวันนี้วิเคราะห์กันครับจาก บทสรุปครับ การเข้าร่วมสัมมนาหลักสูตร Channel Sales Strategy for Individual Life Insurance Course สองพันยี่สิบเก้า แน่นอนครับยังคงอยู่กับโอกาสทางธุรกิจและทิศทางครับการไปต่อของประชาชนคนไทยภาคครัวเรือนไทยที่เปราะบางอยู่ในขณะนี้นี่คือวิธีแก้ปัญหาและโอกาสทางธุรกิจครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับว่าวิธีแก้ปัญหา ของพี่โก้นั้นคืออะไรครับผม เริ่มต้นด้วยที่การแก้ไขปัญหาเงินออมตอนแก่ไม่มีใช้ครับผมกับ Samsung Happy หกสิบ ครับผม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ เริ่มต้นง่ายๆเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมจากตัวอย่างเพศหญิงอายุ สามสิบ ชำระเบี้ยประกัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทคงที่ไม่ปรับเพิ่มจนถึงอายุ หกสิบ ปี ทันทีที่กรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครองทันทีที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาท จ่ายไปจนถึงอายุ ห้าสิบ ปี ความคุ้มครองชีวิตก็เพิ่มขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงอายุ หกสิบ ปี เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน จากนั้นหยุดชำระเบี้ยก็รับเงินเดือนหลังเกษียณทุกเดือนเป็นเงินจ่ายคืนการันตีจ่ายเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน สามแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบแปด เป็นเงินเดือนละ สามพันหกร้อย นิดๆทุกเดือน จนถึงอายุ แปดสิบ ปีการันตีจ่าย และที่โดดเด่นไปกว่านั้นหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คุณลูกค้าเพศหญิงท่านนี้นั้นพิการทำงานไม่ได้ ผลประโยชน์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ต้องจ่ายเบี้ยซัมซุงดูแลแทนครับผม ไปดูในส่วนของตารางมูลค่ากันหน่อยครับ คุณลูกค้าเพศหญิงที่นี่นั้นจ่ายเบี้ยมาปีละ หมื่นแปดพัน ครับ เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย นั้นเป็นเงิน ห้าแสนสี่หมื่น มูลค่าเงินเวนคืนในปีอายุ หกสิบ นั้นสูงถึง หกแสนสี่หมื่น นิดๆเลยทีเดียวครับผม นี่คือการเก็บเงินที่ดีที่สุดครับ และวางแผนรองรับ ทุกความเสี่ยงด้านการเงินของตัวคุณลูกค้าเองได้ง่ายๆนั้นด้วยการดีไซน์ครับ แบ่งรายจ่ายต่อเดือนครับ สิบถึงยี่สิบ ไม่เกินนี้นั้นครับผม ด้วยการเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ พิมพ์ เอช เอช พี ในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อดูรายละเอียดและ จ่ายเบี้ยโดยตรงเข้าบริษัทซัมซุงประกันชีวิตคีย์ข้อมูลเข้าระบบรับเลขกรมธรรม์ทันทีพร้อมกับพี่โก้ได้เลยครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับได้ที่นี่ทุกวันครับที่เดียวครับที่เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผมคีย์ข้อมูลเข้าระบบรับเลขกรมธรรม์ทันทีครับที่นี่ที่แรกในอุตสาหกรรมประกันชีวิตโลกครับที่คุณลูกค้าได้ศึกษารายละเอียดแบบเข้าใจลงลึกชัดเจนครับไม่ต้องกังวลจะถูกบังคับขายครับผมเราเน้นแบบประกันที่ดียอดเยี่ยมที่สุดในอุตสาหกรรมประกันชีวิตครับ และสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการหารายได้พิเศษหรือรายได้ประจำนั้น ก็สามารถเป็นฝ่ายขายของพี่โก้ได้ครับ พร้อมรับประโยชน์มากมายครับ จากแบบประกันนี้นั้น คอมมิชชั่นสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับผมและ ที ซี ในการคำนวณโบนัสรายเดือนนั้น ก็ยังคงสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปีที่สองสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ คอมมิชชั่นปีที่สองนั้นก็รับเต็มๆครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยครับผม ส่วนของไอเดียการขายนั้น จากแบบประกันที่พี่โก้ขายมานั้น ขายหนึ่งสัปดาห์ครับ แค่ห้ารายครับ หนึ่งเดือนนั้นก็จะได้รับลูกค้า ยี่สิบ รายครับผม ขายแค่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั้น เราก็จะรับคอมมิชชั่นในเดือนถัดไปครับที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลยครับผม ในเดือนที่สองนั้นก็ขายเหมือนเดิมครับ ลูกค้าจากเดือนที่หนึ่งก็ตัดบัญชีอัตโนมัติในการชำระเบี้ยครับ เราก็จะได้รับรายได้ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับผม และในเดือนที่สามก็ยังคงทำเช่นเคยครับ ลูกค้าจากเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองตัดบัญชีอัตโนมัติเช่นกันครับผม เราก็จะได้รับรายได้สูงถึง สามหมื่นหกพัน บาทเลยครับผม พร้อมกับโบนัสครับ และอื่นๆอีกมากมายครับผม ในการสนับสนุนการขายครับ ขายแบบง่ายๆ หญิงโก้แนะนำมาครับผมเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ